งำงำงำ วิเศษครับ เสียงน้องเรียกอีกแล้วน้องเรียก น้องเรียกอีกแล้ว เดี๋ยวนี้เจ้าสองเจ้าแฝด เจ้าแฝดสองไผ่ เรียกเรียกโวยวายเรียกแล้วนะคะได้ยินเสียงแม่มานี่เรียกเลยจากห้องอ่ะ แล้วไอ้เจ้า ขวัญใจ สาวป่าก็เรียกเห็นแม่มาเรียกกันใหญ่เลย เมื่อกี้เอาข้าวไปให้กินแล้ว กินอาหารเปียกกัน อร่อยอร่อยคนอื่นยังไม่ได้กินได้กินแค่สองสาวก่อน กับหนึ่งหนุ่มก่อนกับหนึ่งสาวน้อยก่อน ใช่ไหมใช่ไหมพิเศษพิเศษก็หม่ำเสร็จแล้วกินข้าวอิ่มกินข้าวเยอะเลย แม่ไปดูน้องก่อนนะ นะ ไปดูน้องก่อนนะ ไปกับแม่ไหมล่ะไปกับแม่ไหม ไปไหมแม่ แม่ <laughs> แม่ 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 แม่ก่อนแม่ เก่งเรียกแม่ได้ แมวเรียกแม่ได้แม่ เออเดี๋ยวข้างในเดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแม่ไปให้ลูก ดวงเดือนดวงเดือนก็อยากกินแม่ อ๋อ ลูกเรียกแม่ได้แม่ แมวเรียกแม่ได้ เขารู้จริงๆเลย รู้มากจริงเลยนะรู้ภาษาเลยนะคะเราบอกให้เรียกแม่เขาก็เรียกอ่ะ แม่ เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมโอ้โอ้โอ้แม่แม่แม่เออแม่พูดตามแม่ ดูนะ เขาเพียงแต่ว่าไม่มีเสียงนะเขาพูดได้เหมือนพี่ปองปอนเลยนะคะเขาเก่งมากเลยนะ พูดได้เหมือนพี่ปองปอนแม่ น่ะเห็นไหม แต่ปองปอนน่ะเขาจะมีเสียงพูดถามว่าเจ็บมากไหมมากเจ็บมากแม่ แม่ ใครใครเสียงใครเสียงใครเรียกแม่ใครเรียกแม่ ดวงเดือนน่ะลูกดวงเดือน ดวงเดือน แม่ ดูสิเนี่ย แมวเรียกแม่ได้อ่ะ แม่ แม่ <laughs> เก่งมากเลยลูก โอ้ย เอ็นดู เรียกแม่ได้ เนี่ยทางน้องก็เรียกแม่ นั่นเรียกกันใหญ่เลย แม่ แม่ <laughs> ทางน้องก็เรียกแม่กันใหญ่เลยเดี๋ยวไปดูน้องก่อนไปไปดูน้องก่อน โอ้ยดูหน้าหล่อหน้าหล่อ ปวดแขน เศษหน้าหล่อมาก เอ๊ะ เอ๊ะสาวน้อย สาวน้อยทั้งสอง เรียกใหญ่เลยเรียกแม่ทำไมฮะ เรียกแม่ทำไมลูก มองเห็นไหมเนี่ยมองเห็นไหม อ่าไหนลูกไหนไหนไหนโอ้ยสงสารจังเลยลูก ใช้ความจำเป็นหลักนะคะ เอาความจำเป็นหลักไม่มีเสียงแล้วมีเสียงแล้วเอาความจำเป็นหลักนะคะ เจ้าไผ่เงินจ้าลูกไผ่เงิน ใช้ความจำ โอ้ไหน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 สิลูกไหนสิสิไหนไผ่เงินดูหน้าหน่อยสิลูก อืมไผ่เงินใช้ความจำใช่ไหมลูกจำเสียงแม่จำเวลา จำกลิ่นแม่ใช่ไหมลูก ใช่ไหมเดี๋ยวนี้ใช้ความจำเก่งมากเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวแม่พาเดินเที่ยวบ้านเรานะจะได้รู้ว่าบ้านเรามีอะไรบ้างรู้ไหมลูก รู้ไหมคะ ไผ่เงิน ไผ่เงินคนสวยของแม่ แม่รักหนูนะลูก แม่รักหนูนะ อืม อืมแม่รักหนู เออแม่ให้ความรักกับหนูลูก อืมหนูอยู่ในโลกมืด หนูอยู่ในโลกมืดแม่ให้ความรักกับหนูนะลูกนะให้ความรักความอบอุ่นกับหนูนะลูก อืมโลกมืดของหนูไม่โหดร้ายนะลูก โลกมืดของหนูไม่โหดร้ายยังมีแม่คอยโอบอุ้มอยู่นะลูกนะ อ่าคอยแม่มีแม่เป็นแสงแสงทางให้หนูนะลูก แสงสองทางให้กับหนูนะ รู้ไหมคะ ค่ะรู้แล้วค่ะลูกรู้แล้วค่ะลูก เอ็นดูเขามากเลยนะคะไผ่เงินเนี่ย เอ็นดูเขามากเลย อืมคนเก่งจ๋า จ๋าลูก จ้า แม่จะเป็นตาให้หนูเป็นไฟสองทางให้หนูนะลูกนะ อืม แม่จะให้ความรักหนูเต็มที่นะลูก จ้าแม่รักหนูให้ความรักหนูนะคะ เห็นไหมคะลูก ให้ความรักหนูนะคะ จ้ารู้แล้วค่ะลูก สงสารจัง อืม สงสารจังเจ้าตัวแสบไปไหนนะตัวแสบไปไหนนะไผ่ทอง เดินไปทั่วบ้านนะไผ่ทองอ่ะ อ้าไผ่ทองเดินทั่วบ้านนั่นน่ะลูก โอ้ไผ่ทองมาแล้วมาแล้วไผ่ทองมาแล้วเดี๋ยวดูไผ่ทองก่อน เดินไปไหนกันมาฮะไปไหนมาไผ่ทองเข้ากรงละเข้ากรงละ <laughs> ก็เดินวนอยู่แถวนี้นะคะเดินวนอยู่ ห้องน้นมันร้อนลูกตอนนี้เริ่มร้อนแล้วมาอยู่ห้องนี้กันเนาะ มาอยู่ห้องนี้กันดีกว่าห้องน้นมันร้อนละแต่เขาชอบเล่นห้องโน้นนะคะห้องโน้นเขาชอบกระโดดโลดเต้นกัน มัน เขาชอบอ่ะเอาพาไปทีไรเขากระโดดกันเล่นกันสนุกสนานเลยนะคะห้องโน้น แต่ห้องโน้นอากาศมันร้อนลูก เดี๋ยวไปดูเจ้าขวัญใจก่อนนะคะ จะออกนอกบ้านนะออกไม่ได้ ออกไม่ได้ลูก ออกไม่ได้ ไม่ให้ออกนะ เดี๋ยวแม่ไปดูพี่ขวัญใจก่อนน้องขวัญใจก่อน ไปดูน้องขวัญใจก่อนนะ ใบบุญจ๋าใบบุญ ใบบุญ ข้าวตัง ใบตอง ต้นกล้า ใบเออใบ <laughs> ใบเงินใบเงิน ข้าวเจ้ามาอยู่ห้องนี้กันหมด มาดูสาวน้อยกินอิ่ม โอ้มีเสียงมีเสียงมีเสียง เอ้ามีเสียงอ่ะลูกโอ้กินอิ่มแล้วเหรอลูก กินอิ่มแล้วเหรอคะ โอ้กินอิ่มแล้วกินอิ่มแล้วอ๋อ กินอิ่มแล้วนอนนะลูกนะ กินอิ่มแล้วก็นอนนะคะ จ้าคุยเก่งเขาอะจ้า หนูน้อยคุยเก่งเหรอลูกคุยเก่ง จ้าคุยเก่งมากเลยลูกเราอะฮะ อ่ากินอิ่มแล้วนะไม่ให้อาหารเปียกแล้วนะลูก อยู่ตรงนี้นะ เอาไม่ขึ้นมาลูกใบเงินไม่ต้องขึ้นมา ไม่ต้องขึ้นมาลูกใบเงินไม่ต้องขึ้นนะครับ อยู่นี่นะลูกแม่ทำงานก่อนนะ เดี๋ยวแม่มาเล่นด้วยอีกนะลูก